สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่จะพาน้องนะโมกับน้องจีวรนะคะ มาให้อาหารปลากันค่ะ ก็อยากจะฝึกให้เด็กๆรู้จัก การให้และก็รู้จักการทำบุญทำทานนะคะ ก็เลยซื้อขนมปังโฮลวีตของฟาร์มเฮาส์นะคะ มา2ปอนด์ยาวๆเลย เอามาโยนให้ปลากินแบบนี้ละค่ะ โอ้โห กินกันอย่างสนุกสนาน ทีนี้เรามาลองดูกันนะคะว่า จะให้จีวรให้อาหารปลาดูซิว่าจะให้เป็นหรือเปล่าคะ เอาขนมปังใส่มือหน่อย ให้สิลูก ไอ้ยะ ให้อาหารปลา เอาเข้าไป กินเข้าไปอีก เอ้ย เอ๊ะ หรือว่าจะยังเด็กเกินไป อ่ะน้องนะโมแล้วกันนะคะ ลองให้อาหารปลา เอ๊ะ คนนี้เข้าท่า เริ่มหย่อนลงไป เอ๊ะ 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 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ น้องนะโมคะ อาหารปลาลูก อาหารปลา เอ๊ะ แบ่งให้ปลานิดนึง นิดนึง โอเค เอ๊ะ ปลามันร้องเรียกแล้วอ่ะลูก ให้อีกหน่อยไหม ดูซิ ให้ไปอีกหน่อยหนึ่ง เอากินอีกแล้ว เอาเป็นว่าอิ่มกันทั้งคนทั้งปลากันแล้วกันนะคะ